ศอบตเปิดรับฟังความคิดเห็นกลุ่มเด็กและเยาวชนรุ่นใหม่ในพื้นที่ชายแดนใต้พร้อมร่วมจัดทำร่างแผนส่งเสริมและพัฒนาเด็กเยาวชนสตรีและกลุ่มเปราะบางให้เกิดการพัฒนาในทุกมิติครับ ที่โรงแรมเดอะละงูบูติกอำเภอละงูจังหวัดสตูลนายชนะทันแสงพุ่มรองเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือศอบต.เป็นประธานเปิดกิจกรรมการประชุมเชิงปฏิบัติการรับฟังความคิดเห็นเด็กและเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อเสริมสร้างพลังความเข้มแข็งของเครือข่ายเด็กและเยาวชนในพื้นที่เพิ่มทักษะความรู้กระบวนการยุติธรรมเชิงสมานฉันท์ให้แก่เด็กและเยาวชนและร่วมจัดทำร่างแผนส่งเสริมพัฒนาเด็กเยาวชนสตรีและกลุ่มเปราะบางเพื่อแก้ไขปัญหาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้มีความสมบูรณ์ครอบคลุมในการพัฒนาทุกมิติโดยมีเด็กและเยาวชนในพื้นที่จังหวัดปัตตานี ยะลา นราธิวาส สงขลา และสตูล ทั้งในและนอกระบบการศึกษา รวมทั้งเด็กและเยาวชนซึ่งได้รับผลกระทบจากการบังคับใช้กฎหมาย และเครือข่ายเยาวชนภาคประชาสังคมเข้าร่วม
โดยศอบต.ค่ะได้ให้ความสำคัญกับการเปิดโอกาสให้ภาคส่วนต่างๆรวมถึงเด็กเยาวชนและเครือข่ายภาคประชาสังคมได้เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาและขับเคลื่อนการพัฒนาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ในฐานะเจ้าของพื้นที่ซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาในอนาคตจึงได้ประชุมเชิงปฏิบัติการการรับฟังความคิดเห็นเด็กและเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้เกิดการพัฒนาตามกรอบที่รัฐบาลได้กำหนดซึ่งหลังจากนี้จะรวบรวมความคิดเห็นทั้งหมดประมวลนำเสนอไปยังผู้บริหารเพื่อเป็นข้อมูลประกอบการวางแผนการจัดทำข้อเสนอเชิงนโยบายและข้อเสนอเกี่ยวกับการปฏิรูปด้านการพัฒนาในพื้นที่ที่เกิดจากความคิดของเด็กและเยาวชนโดยตรงซึ่งข้อมูลเหล่านี้ค่ะจะเป็นประโยชน์ต่อการทำงานของหน่วยงานราชการในพื้นที่ให้มีการเปลี่ยนแปลงต่อไปค่ะ